ตำรวจที่ฮาวายนะครับใช้หุ่นยนต์สุนัขนะครับจาก Boston Dynamics เพื่อทำการสแกนคนไร้บ้านว่าติดโควิดหรือไม่ ข่าวนี้นะครับเกิดขึ้นที่มลรัฐฮาวายนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่นู่นนะครับเริ่มใช้หุ่นยนต์ที่ชื่อว่า Spot คุณผู้ชมน่าจะคุ้นเคยเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ดีเป็นหุ่นยนต์สุนัขตัวสีเหลืองๆนะครับซึ่งผมเรียกว่าหมาหัวขาด <laughs> เพราะมันไม่มีหัวหัวมันสั้นมากนะฮะมันเป็นสุนัขที่มันเดินย่องๆจิ๊ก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 อย่างนี้นะนะฮะ ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์สร้างชื่อของ Boston Dynamics เลยนะครับก่อนหน้านี้คุณผู้ชมอาจจะคุ้นเคยว่า Boston Dynamics เนี่ย เขาถูก Google ซื้อไปเนาะใครเป็นคนซื้อรู้ไหมจำได้ไหมใครดูวันนี้ในอดีต ก็คือแอนดี้รูบินนะครับเจ้าของ Android คนที่คิดค้น Android นะครับตอนนั้นเขาอยู่ในสังกัดของ Google ใช่ไหมครับ เขาก็ชื่นชอบหุ่นยนต์มากๆแอนดี้รูบินเนี่ย ตั้งชื่อระบบปฏิบัติการ Android เพราะว่าเขาชื่นชอบหุ่นยนต์มากๆเขาก็เลยไปชวนเซอร์กีบินกับแลร์รี่เพจที่เป็นเจ้าของ Google บอกว่าเฮ้ยเราไปซื้อ Boston Dynamics ดิบริษัทนี้เป็นบริษัทหุ่นยนต์ที่ล้ำที่สุดในโลกแล้วมันคืออนาคตแล้วถ้ามันเป็นของ Google Google จะดูเจ๋งมากๆก็ไปซื้อมาซื้อแพงด้วยนะครับ 60,000 ล้าน ซื้อมาได้ประมาณปี 2 ปีช่วงประมาณปี 2014 มั้ง นะครับซื้อมาได้ประมาณปี 2 ปีครับ แอนดี้รูบินก็มีปัญหานะครับกับพนักงานในบริษัท Google ไปมีปัญหาเรื่องชู้สาว แล้วก็ตัวเองอับอายก็เลยต้องลาออกจาก Google ออกจากความเป็นผู้ให้กำเนิด Android ไปด้วยเลยพอแอนดี้รูบินไม่อยู่ เซอร์เกย์บินกับแลร์รี่เพจก็มองหน้ากันอ้าวแล้ว Boston Dynamics ซื้อมา 60,000 ล้านซื้อมาแพงด้วยนะฮะก็ดูเท่ดีนะแต่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยสุดท้าย Google ก็เลยประกาศขาย Boston Dynamics ครับ นะฮะทุกวันนี้ Boston Dynamics ไม่ได้เป็นของ Google แล้วเป็นของ Hyundai Hyundai มาซื้อไปโอ้โห อีกหน่อยเราอาจจะเห็น รถยนต์ Hyundai นะวิ่งมาจอดปุ๊บนะสมมติรถติดนะวิ่งมาจอดจุ๊บรถติด เจ้าของรถเปิดประตูลงมามีหุ่นยนต์หมาออกมาจากใต้ล้อฟับแล้วกระโดดขี่หมาวิ่งต่อย เพื่อหนีรถติดได้สุดยอด นะอาจจะมีอย่างนั้นนะครับ ไอ้หุ่นยนต์ Spot ตัวนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่รัฐฮาวายนะครับเขาก็เอาไปใช้ในการ ตรวจตาผู้คนต่างๆบนท้องถนนรวมไปถึงคนไร้บ้านคนจรจัดด้วย เพื่อป้องกันโควิดก็คือไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปใกล้ๆก็ส่งเจ้าตัวนี้ไปก่อนแต่ถามว่าสุนัขที่เป็นหุ่นยนต์เนี่ย มันดมกลิ่นโควิดได้อะไม่ได้ มันใช้เครื่องสแกนอุณหภูมิซึ่งผมว่า ไม่มั้งทุกวันนี้นะ ทุกที่ที่มีไอ้เครื่องปี๊ดปี๊ดที่เราไปปี๊ดเนี่ยผมเห็นเดินก็ปี๊ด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 ทุกคนอุณหภูมิดีหมดอ่ะ สุดท้ายก็มีคนติดโควิดอยู่ในนั้น มันใช้ไม่ได้แล้วเครื่องสแกนอุณหภูมินะฮะ นี่ ตำรวจรัฐฮาวายเนี่ยอาจจะรู้จักแต่ Boston Dynamics แต่เขาไม่รู้จัก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบ้านเรา ต้องมาดูที่บ้านเราครับบ้านเราตอนนี้ไม่ได้ใช้หุ่นยนต์สุนัขนะครับใช้สุนัขจริงๆเลย นะฮะสุนัขพันธุ์อะไรนะลาบราดอร์ ใช้สุนัขพันธุ์ลาบราดอร์ สามารถฝึกให้ดมกลิ่นโควิดได้คนที่มีเชื้อโควิดอยู่ในตัวเนี่ยลมหายใจออกเนี่ยมันจะมีกลิ่น แล้วดมแล้วไม่ต้องห่วง สุนัขเนี่ยดมกลิ่นโควิดแล้วมันจะรู้ว่าคนนั้นติดโควิดแล้วก็สามารถเห่าแจ้งเจ้าหน้าที่ไปควบคุมได้ แต่สุนัขดมเข้าไปไม่เป็นโควิดเพราะโควิดทำอะไรสุนัขไม่ได้สุนัขไม่ตาย สุนัขไม่ต้องฉีดไฟเซอร์ด้วยสุนัขไม่ต้องฉีด mRNA ด้วย <laughs> แม้แต่ซีโนแวคกับแอสตราเซเนกาอะไรสุนัขก็ไม่ต้องฉีดนะครับเพราะฉะนั้นสบาย เนี่ยล้ำกว่าที่ฮาวายอีกนะฮะไม่ต้องไปจ้างโอ้โห Spot ตัวหนึ่งน่าจะหลายแสนนะถ้ามาซื้อลาบราดอร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเราเนี่ยนะฮะรับรองได้หลายตัวเลยฝึกมาเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวว่าจะส่งจดหมายไปบอกนะฮะทางฮาวายว่าเปลี่ยนมาใช้สุนัขของบ้านเราดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้บ้านเราเริ่มเอาไปทดลองใช้ตามส่วนต่างๆแล้วนะเริ่มเอาไปฝึกคือฝึกมาได้ล็อตหนึ่งละแล้วก็เริ่มไปทดลองใช้อีกหน่อยนะครับคุณเห็นสุนัขอยู่ริมถนนมีเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนอยู่อะไรเงี้ยไม่ต้องไปห่วงเรื่องว่าตรวจยาเสพติด ตรวจโควิดเลยนะฮะคุณเดินเข้าไปหายใจใกล้ๆเลยระวังมันกัดอย่างเดียว <laughs> แต่ว่า ถ้าคุณบุกเข้าไปแรงเกินไปมันอาจจะตกใจนึกว่าคุณมาสู้กับมันมันอาจจะกระโดดงับคุณก็ได้แต่ถ้าไม่งั้นก็คือจะรู้เลยว่าใครเป็นโควิดโอ้โหสุดยอดฮาวายนี่คุณต้องมาดูบ้านเรานี่ตอนนี้เนี่ยจะทะลุ 20,000 อยู่แล้ว
ล้ำหน้าโชว์